โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับ โกคุงนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Infestation Fantasy นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ Minecraft WarZ นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองเนาะ ก็ วันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม นะ ก็สักครู่นะครับผม ก็เกิดมานะครับก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นี่ครับผม ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่สมัครไม่เป็นก็ทับ reg และตามด้วยรหัสผ่านนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับการล็อกอินครั้งต่อไปก็ทับ login แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ก็เราก็จะมารับของฟรีกันตรงนี้เลยนะครับ ก็ free item สามารถรับได้ทุกๆ1นาทีนะครับผม ก็ได้เป็นชุด common นะครับผม โอเค ก็ใส่ไปเลยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นของต้อนรับผู้เล่นใหม่รับได้1ครั้งนี้ครับผม อันนี้ผมได้รับไปแล้วนะครับผม โอเค ก็จะเป็นเซต common นะครับ ออกมาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หน้า spawn ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เรามาดูโปรโมชั่นกันเลย โปรโมชั่นการเติมเงินและอัตราการเติมเงินเนี่ยครับผม นั่นบอสเกิดแล้วนะครับ บอส MVP เดี๋ยวเราจะพา ไปดูยิงบอสกันนี่ครับ ก็เติมราคา 10 บาทก็จะได้กล่องสุ่มเซตLegend และ Mythic 2 เซต แล้วก็เซต Epic กบ 1 เซตนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เมื่อกี้กดผิด 15 บาทก็จะได้ 3 กล่องนะครับผม 30 บาทก็จะได้ 6 กล่องเลยนะครับผม 40 ก็จะได้ 8 กล่องเนี่ยครับผม ก็ราคาของก็จะประมาณนี้ 40 ก็จะได้ Mythic 1 เซตนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมฟาร์มนะครับผมนะกิจกรรมฟาร์มเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม เวลาหมดกิจกรรมไม่บอกนะครับผม <laughs> ก็จะมีตัวละคร rare drop นะครับผม แล้วก็ตัวละครหายากนะครับ drop ในกล่องฟาร์มบอสนี้ครับผม ส่วนเซต Legend นี้ก็จะ drop เป็นโทเค็นให้นำไปแลกนะครับผม เก็บครบ 64 ชิ้นก็จะสามารถแลกได้ครบเซตเลยนะครับผม โอเค ผู้เล่น on 5 คนแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะมีไม่มีขาย 100% ฟาร์มเท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวละครเนาะ ตัวละครหาได้จากการฟาร์ม drop จากกล่องบอสนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อ เขาเรียกอะไร กระสุนก่อนนะครับ ไปที่ map shop เลยนี่ครับผม นี่นะครับ กระสุนลูกซอง ซื้อมา ขอเบิ่มเบิ่มโอเค ยา เอายาไปด้วยนิดหน่อย โอเค กลับ spawn เลยนะครับผม map bug อย่างนี้เนี่ยครับผมก็พิมพ์ NLM โอเค ตรงนี้ก็จะคือ map แลกของนะครับสำหรับ ของฟาร์มตรงนู้นนะครับ ที่ผมบอก เป็นเซต legend นะครับ อันนี้ก็จะเป็น map เก็บของนะครับผม จะไม่เข้าให้ดูนะครับผม <laughs> โอเค <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูโซนวาร์ปกันนะครับผม ก็โซนวาร์ปแรกก็จะเป็นโซนวาร์ปฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มบอสทั่วไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มบอสพรีเมียมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวาร์ปโซน PVP นะครับผม ก็จะมี map โซน1เลโก้และ island นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวาร์ปโซนห้อง11ก็จะมี ห้องเดียวเนาะ ยังไม่ได้อัปเดตเพิ่ม อาจจะมาในอนาคตนะครับผม เราก็จะมายิงบอสให้ดูกันเลยนะครับผม map ฟาร์มบอส ทั่วไปสามารถยิงกันตายนะครับผม <coughs> ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เอาเซตใหญ่ลงนะ เราก็จะมายิงบอสกันเลย โอเค นี่ มีคนเอาเซต legend ลงอ่ะ เสียงดังไปหน่อย โอเค ประมาณนี้นะ <coughs> มีคนเอา legend ลงนะครับท่านผู้ชม ยิงบอส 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 บอส MVP นะครับ drop ของดี คุณภาพดีนะครับผม สำหรับเซิร์ฟเวอร์พรีเมียมฟาร์มและ ฟาร์มธรรมดานะครับผม ต่างกันยังไง ก็ต่างกันตรงที่ว่าเซิร์ฟ พรีเมียมฟาร์มเนี่ยครับจะ ยิงกันไม่ตายนะครับ เหมือนเซิร์ฟนี้เนาะ แล้วก็ ของ drop บอสนะครับ จะเยอะกว่า นั่นเองนะครับผม แล้วก็เวลาบอสเกิดนะครับ จะเกิดเร็วขึ้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ก็ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ